ก็จะจุดไฟ แล้วก็ กระจาย ต้องได้มุมนะ มุม ตูม
Jean's sword fight is so much better than
จุด
So that's how to do it.
this.
I'm impressed.
ได้ใช่ไหม เย้ สุดยอด คือภายใน2วินาทีไง ถ้าไหนมันไม่เสร็จแล้วก็รีบไปทำนะ เออ ดี ที่แท้ความสามารถการแก้ปัญหาอย่างนี้ได้ด้วย วิธีอย่างนี้ฉันไม่เคยคิดเลย ขอบคุณนะ ฉันจะไปลองดูอีกที ใช่ มันต้องมี เขาเรียกว่าการไหลลื่นนะ Ellin ตะกายสู่อัศวิน quest สำเร็จแล้ว ดีมาก ว้าว Power Gem 10 เป็นชิป XP มอลล่า 2006 ดีมาก ไม่น่าเชื่อว่าผ่าน
Jean's sword fight.
โดยไม่เท่าไหร่นะ ไม่ โอเค ตรงนี้นะ จุด ในมอนสเตดหลัง กองอัศวิน ศูนย์บัญชาการกองอัศวิน ฟาวเนียส เย่ ดีใจ